สวัสดีมีโชคหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ประสบแต่โชคชัยทุกท่านนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ การโคจรของดาว ที่เข้ามาในดวงชะตา มาดูวิถีการโคจรก่อนแล้วก็ลองไปเทียบกับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านแต่ละคนดูนะครับ แม้ว่าดาวโคจรที่ว่าร้ายถ้าในพื้นดวงชะตามีดาวรับที่ดี ก็จะมีโชคมีชัย แม้นดาวโคจรเข้ามาว่าดีแต่ในพื้นดวงชะตามีดาวร้ายรับและกันกันอยู่ มันก็ไม่พบไม่เห็นความดีงามเป็นอย่างนั้นนะครับมาดูเฉพาะวิถีการโคจรของดาว ที่จะส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่าน ก็ถือว่าเป็น วิถีแห่งกรรมที่จะมากำหนด ซึ่งกรรมก็คือพฤติกรรมการกระทำของเราเองอันประกอบด้วยเจตนา ทางกายวาจาใจ นะครับทุกคนมีกรรมเป็นของของตัวเองทำสิ่งใดไว้จะได้รับผลแห่งกรรมนั้น แล้วทีนี้ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย วิถีการโคจรของดาวบอกถึงรหัสกรรมรหัสชีวิตอย่างไรบ้าง ดาวประจำราศีเกิดของ ชาวลัคนาราศีกันย์ ช่วงกลางธันวาไปถึงวันที่ 7 มกราคม โคจรพักองศา ก็คือถอยหลังตอนแรกก็โคจรเข้าสู่ภพพันธุนะครับนั่นก็หมายความว่าการได้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนการได้อยู่กับญาติพี่น้องการเกื้อหนุนญาติพี่น้องการได้ไปทำการทำงาน หรือมีคนไหว้วานแต่ก็พักองศาสิ่งเหล่านั้นก็ยังเดินต่อไม่ได้นะครับก็ยังต้อง มาพิจารณาย้อนหลังนะครับยังไม่ก้าวหน้า นะก็ยังได้มาข้องเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจาใดๆก็ยังไม่คืบหน้า แล้วสุขภาพร่างกายของคุณเองนี่ก็พึงระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงปอดนะครับ การรับซึ่งอากาศหนาวเย็นแล้วเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝุ่นควันเข้ามาเนี่ยช่วงนี้ดาวไม่แข็งแรงก็คือดาวประจำตัวคุณเนี่ย เป็นดาวพระพุธ แล้วก็มาอยู่ในภพสหัชชะ สหัชชะเนี่ยหมายถึงลักษณะการไหลเวียนนะของน้ำของเหลวในร่างกาย มันมีเหตุผิดปกติ กินดื่มใดๆก็ควรจะพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับแล้วก็อยู่กับอากาศเย็นๆเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง เดี๋ยวก็ร้อนขึ้นมาอีกละ ดาวผิดปกติแบบนี้ก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับมันก็ทำให้ ทำกิจอื่นๆไม่ค่อยสะดวกนะครับแต่เมื่อดาวพุธโคจรในภพสหัชชะ แม้ว่าจะพักองศาถอยหลัง แต่ก็ถือว่าได้รับแสงจากอาทิตย์ส่องมาถึง อาทิตย์คือใครอาทิตย์คือผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนโคจรอยู่ในภพพันธุก็ได้แก่ญาติพี่น้องที่พึ่งพาอาศัยนะครับ ก็ยังส่งกระแส เข้ามาหามาสู่นะให้มีความคิดความอ่านมีความมุ่งมั่นต่อไปก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ดาวภพการเงินก็คือดาวพระศุกร์ ก็ยังโคจร อยู่ที่ภพสหัชชะอันนี้เป็นประเกษตรมาจากภพสุภะ นั่นแปลว่าอาจจะมีเหตุให้เสียทรัพย์สินเงินทองเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือเพื่อนพี่น้องมาขอพึ่งพาหรือตัวคุณเองก็ไปพึ่งพาเพื่อนพี่น้องแต่ก็จะพึ่งพาใครที่ยากอยู่ นี่เรียกว่าดาวสุภะดาวแห่งความดีงามเขาก็ไม่นึกถึงนะครับความดีความงามของเราเคยมี เขาก็ไม่ได้สนใจพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ มาก็เป็นประก็คือผู้ใหญ่เขาจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน นะครับก็มาอยู่ แบบนี้แต่ก็ถือว่าได้คู่ธาตุนะก็ยังพอดำเนินไปได้ นะครับแต่มันก็จะมีเหตุติดติดขัดขัดอยู่บ้าง แต่แม้ว่า พระศุกร์จะมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นประมาจากภพสุภะ บางอย่างเราก็อาจจะเสียคุณธรรมบ้างเช่น ปีใหม่นี่ว่าจะไม่ดื่มหมายก็เล่นเอาซะหัวทิ่มบางคนก็กลิ้งไปนอนข้างทางก็มี อันนี้ก็คือความเป็นประศีลธรรมมันเสียทรงโซซัดโซเซ ระวังการดื่มการกินด้วยนะครับบรรยะบรรยังบ้าง ไม่งั้นมันก็จะเสียทรง แล้วก็เสียสุขภาพตัวเองด้วยบางทีก็เสียเพื่อนด้วย นะเอาเพื่อนมาเป็นผัว4 กับ 6อีกคู่อย่าดูเบามักมากเมาเสพสมจนสมสาร นึกว่าผัวตัวเองดันเป็นเพื่อน เป็นอย่างนั้น6 กับ 4อีกคู่ดูตะกระมักไม่ละเสพสมชมข่าวหวานเป็นอย่างนั้นระวังพลาดนะครับเรื่องการดื่มการกินก็เช่นเดียวกันนะ แต่อย่างไรก็ตาม ศุกร์เป็นพุธเพนและก็ได้ปทุมเกณฑ์อยู่นะครับปทุมเกณฑ์อย่างไรอ้าวก็คุณมีเงินมีทองเสียสละแบ่งปันเกื้อหนุนญาติพี่น้องไงเขาก็ยกย่องไง ไปทำบุญนี่ไม่ทำธรรมดาทำบุญปีใหม่ทำบุญพระป่าสามัคคี เป็นประธานรองประธานประธานอุปถัมภ์เป็นซะอย่างนั้นนะครับคนเขาจะไม่ยกย่องได้อย่างไร นะยิ่งคนมายืมเงินคุณได้ยิ่งยกยอยกย่องคุณแต่เมื่อไหร่คุณไปทวงเขาชิบหายเลยทีเนี้ย คนละเรื่อง เป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เรียกว่าดาวคนโคจรแบบนี้ เรื่องเพื่อนพี่น้องชื่อเสียงสังคมนี่ก็ดีมีความสุขด้วยกัน นะครับแต่ในวันที่ 7นะพุธจะเดินหน้าแล้วนะเข้าสู่ภพพันธุนะครับอันนี้ดีไม่ดี มันก็จะแปลว่า ได้ช่วยเหลืองานครอบครัวแต่งานตัวเองชักจะไม่ค่อยดี ทำไมถึงแปลอย่างนั้น พุธมาจากภพกรรมะภาระหน้าที่การงานมาเป็นประในภพพันธุ จะไปทำงานก็ลดเสีย พอจะไปที่ทำงานปั๊บ ญาติพี่น้องก็ขอให้ช่วย เป็นอย่างนั้นติดเรื่องครอบครัวนะครับก็จะอยู่อย่างนี้นะ แล้วทีนี้ ในวันที่17พระศุกร์ดาวภพการเงินเนี่ย ก็จะย้าย นะครับแต่ช่วงที่อยู่อย่างนี้เนี่ยมันดีต่อการค้าขายนะ ไม่ให้ใครกู้ไม่ให้ใครยืมนะไม่ให้ใครพึ่งพาเรื่องเงินเรื่องทองนะมีอะไรขายอย่างเดียว ของขายมีไว้ขายก็ขาย นะครับ เสร็จแล้วขายได้ก็เอาเงินนะให้เขายืม เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็ถือว่าการค้าขายนะการโฆษณาประชาสัมพันธ์จะดีเกื้อหนุนกันดีพระศุกร์เพ็ญนะครับ แล้วก็เมื่อพุธย้ายมาเจอกับอังคารระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทระวังเรื่องของวาจา เหล่านี้นะครับ ให้ระมัดระวังแต่อย่างไรก็ตามนะ ลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นราศีนระ นระคือโสโร วุโธ ชีโว สุโกเล่า สหัตตนุ สหัส อยู่เรือนสหัชชะ ตนุคือกุมลักพันธุเรือนพันธุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภาได้อุดมเกณฑ์เฉยเลย นะครับแปลว่า แม้จะมีเรื่องยุ่งๆแต่ชีวิตก็ดีนะ แล้วถ้าเกื้อหนุนญาติพี่น้องนะ ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ตัวเองอุดมมั่งคั่งและมั่งมี ดาวได้อุดมเกณฑ์นะครับแม้พุธจะถอยหลังแล้วมาเสียนะแต่ความเป็นอุดมเกณฑ์ก็ยังดีนะครับพระศุกร์ก็เช่นเดียวกัน จนนู่นเลยตลอดทั้งเดือนนะนี่ตอนเรียกอยู่ภพสหัชชะนี่ก็ได้อุดมเกณฑ์เข้าภพพันธุก็ยิ่งดีอันนี้ก็จะถือว่ามีความมั่งคั่งมีความสมบูรณ์มีความสุขเรื่องของครอบครัวร่างกายเจ็บป่วยไม่สบายแต่ว่าจิตใจยังโอเคยังสดใสผ่องใสยังสู้ๆอยู่ นะครับคือสู้ตั้งแต่เช้า ยันเช้าอีกวันหนึ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะ เป็นอย่างนี้นะครับเขาโคจรร่วมกันนะแล้วดันเป็นพุธศุกร์อีกคู่ดูตะกะมักไม่ละเสพสมชมข้าวหวานชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวนะพอมาเจอกับ ดาวพระอังคารด้วยอังคารคือดาวภพสหัชชะเพื่อนพี่น้องนะ และก็ดาวภพมรณะด้วยนะมาอยู่ภพพันธุก็เพื่อนพี่น้องที่อยู่ห่างไกลกันมาพบมาสู่มาหา มาอยู่บ้านด้วยมาพักอาศัยมาเยี่ยมยาม มันก็มีเรื่องเมาเรื่องพูดเรื่องคุยแล้วก็กิน เป็นอย่างนั้นนะครับก็เตรียมเรื่องกิจกรรมเหล่านี้ไว้นะ มันก็เป็นเรื่องดีเพราะมันได้อุดมเกณฑ์ให้ความสมบูรณ์เรื่องของครอบครัวมีความสุขกันดีนะครับ พระอาทิตย์ก็โคจรอยู่ที่ภพพันธุเนี่ยก็จะหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยเกื้อหนุนนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับมาส่องที่ภพพันธุร่วมกับพุธอังคารพุธศุกร์ก็นับตั้งแต่ วันที่7ไปเนี่ยนะ ศุกร์เนี่ยยังเพน ได้ปทุมเกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์อยู่ที่ภพสหัชชะเนี่ยมันดีนะครับชื่อเสียงเกียรติยศคนยกย่องนะคนนิยมชมชอบมีเสน่ห์ นะครับ1 4 3อยู่ด้วยกันในภพพันธุเหมาะแก่การทำมาค้าขายเหมือนกันนะ การติดต่อพูดคุยเจรจาแต่ว่าเหมือนจะทำงานให้คนอื่นเขาเพราะว่างานตัวเองไม่เกษตรไม่มั่นคงมาที่พันธุเนี่ยเป็นประนะครับก็ทำงานให้ญาติพี่น้องช่วยเหลือเกื้อหนุนกันจะดีนะครับหรือทำงานให้คนอื่นเขาก็จะดี เป็นอย่างนั้นหรือไปทำงานในนอกสถานที่ในที่ทำงานบ้านเรือนคนอื่นร้านคนอื่นก็ได้ นะครับวันที่15 มกราคมอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะอาทิตย์มาส่องเรื่องลูกน้องลูกหลานบริวาร นะครับสำคัญคือมีดาวอะไรรับอยู่ตรงนี้ดาวนั้นก็จะทำงานในพื้นดวงหนาแต่ถ้าอาทิตย์มาที่ภพปุตตะหนึ่งลูกน้องลูกหลานอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนบ้างนิดๆหน่อยๆแต่อย่างที่สองเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้น นะลูกค้าใหม่เริ่มต้นใหม่รักใหม่ ปัญหาอุปสรรคเรื่องใหม่ๆก็มาให้จัดการก็ได้นะครับถ้าแปลความหมายเนี่ยอาทิตย์คือดาวภพวินาศค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลือง ก็มาอยู่ที่ภพปุตตะก็แปลว่าลูกน้องลูกหลานบริวารเกื้อหนุน ก็ต้องเกื้อหนุนลูกหลานบริวารมีความสิ้นเปลือง อาทิตย์หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังเมื่อมาอยู่ที่ภพปุตตะก็อาจจะได้ผู้ใหญ่คนใหม่เจ้านายคนใหม่มาเกื้อหนุนก็แปลได้อย่างนี้นะครับ และถ้าแปลเรือนผสมเรือนเนี่ย ก็จะแปลอย่างนี้นะ ดาวอาทิตย์มาอยู่ในภพปุตตะอาทิตย์มาจากวินาศนะ เนี่ยสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับสัมพันธ์กันหมด อย่างไรอาทิตย์ภพมาอยู่ปุตตะดาวปุตตะมาอริดาวอริไปปัตตนิดาวปัตตนิมามรณะ ส่วนเจ้าเรือนมรณะคืออังคารเป็นภพสหัชชะมาพันธุ อันนี้ก็จะหมายความว่า เป็นเรื่องราวที่จะต้อง บริหารจัดการด้วยสติปัญญา ในเรื่องภาระหนี้สิน ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายของลูกหลานบริวาร หรือของญาติผู้ใหญ่ก็ได้ นะครับการได้กู้ได้ยืมการได้บริหารจัดการการมีภาระเข้ามา ให้รับผิดชอบเพราะเหตุแห่งลูกหลานบริวารหรือมีงานใหม่ๆแต่ว่ามันใหญ่กว่าเดิมเข้ามา ให้บริหารจัดการนะครับแต่ก็ บางคนก็กู้ยืมเนี่ยก็อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ก็จะเป็นภาระต่อไปนะได้เกี่ยวข้องผูกพันสัมพันธ์ บางคนก็อาจจะได้ออกรถใหม่ นะเป็นพาหนะสำหรับการเดินทางไกล บางคนก็จะได้เดินทางไกลไปกับคู่ครองคนรัก นะครับและบางคนเนี่ยก็จะได้ เกื้อหนุนดูแล ลูกหลานบริวารอีกทั้งคู่ครองคนรักที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย บางคนก็จะได้เข้าวัดเข้าวา ได้ปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญจิตภาวนามันจะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องผูกพันกันมากนะครับ ส่วนเรื่องเงินเรื่องทองนี่ก็ถือว่า ก็ยังจะ มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความดีงาม เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือจะลูกค้าหรือจะคนต่างชาติก็ได้นะครับ โคจรในภพสหัชชะถึงวันที่ 17-18 มกราคมอันนี้ก็ถือว่าได้อุดมเกณฑ์ ก็เร่งทำมาหากินติดต่อเพื่อนพี่น้องทำการตลาดค้าขายเหมือนเดิมก็จะได้กำไรดี พระศุกร์เข้าสู่ภพพันธุ อันนี้ก็อาจจะได้จ่ายเงินเพราะบ้านเรือนรถราพาหนะนะครับ แล้วศุกร์จะอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งเดือนมกราคมนับตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปก็ได้อุดมเกณฑ์นะบางคนก็อาจจะได้จัดการเรื่องร้านค้าร้านขายนะครับ อังคารอยู่ด้วยอังคารคือดาวภพสหัชชะและดาวภพมรณะเพื่อนพี่น้องก็จะเกื้อหนุนกันดีรักกันดีแล้วก็สงเคราะห์กันดีทำมาค้าขายร่วมกันเจริญก้าวหน้าดี นะครับ แต่ขณะเดียวกันนะดาวอาทิตย์ก็ส่องแสงเข้ามา ที่ พุธและศุกร์และอังคารนะครับพุธศุกร์นี่เป็นดาวเคราะห์วงในก็เพ่นนะครับถือว่า เป็นอุดมเกณฑ์เรียกว่าให้ความมั่งมีให้ความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วง ต้น เดือนเนี่ย หรือปลายเดือนสิ้นปีเนี่ยอาจจะติดติดขัดขัดอยู่บ้างไม่สะดวก แต่พอกลางเดือนไปแล้วก็สะดวกเต็มที่แล้วนะครับมีความเจริญก้าวหน้าทำมาค้าขายประกอบอาชีพการงานและเรื่องของครอบครัวก็จะดี นะครับ ลูกหลานบริวารนะก็จะมีเรื่องเข้ามาให้ช่วยเหลือให้จัดการนะครับแล้วดาวแห่งลูกหลานบริวารเข้าสู่ภพอริ อันนี้ก็จะหมายถึงการรับภาระ นะเข้ามาดูแล เรื่องของลูกหลานบริวารหรือบางคนก็งานใหม่เจ้านายใหม่มอบหมายงานนะครับแล้วก็เจ้าเรือนอริมาอยู่ที่ภพปัตตนิก็จำเป็นที่จะต้องรับภาระนั้นมา แล้วก็มาแก้ไขนะครับส่วนดาวภพปัตตนิตกมรณะก็หมายความว่ามัวแต่ทำการทำงานวุ่นวายอยู่กับหลายเรื่อง จนมีเหตุต้องห่างไกลกันบ้างกับคู่ครองตนนะครับ เป็นอย่างนั้นอันนี้ในความหมายประการหนึ่งพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวภพพันธุด้วยนะเมื่อเข้าสู่ภพมรณะเนี่ย เป็นราชาโชคในส่วนที่ดีนะครับใครที่แก้เคราะห์แก้กรรมแล้วนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำบุญอุทิศ ให้แก่ลูกหลานบริวารในทุกภพชาติสัตว์ทั้งหลายที่เคยฆ่าเคยทำลายเคยติดค้างหนี้กรรมใดๆอยู่กับคู่ครองคนรักหรือเป็นหนี้เป็นสินใครอยู่เกื้อหนุนช่วยเหลือเขาชำระหนี้เขา คนที่ล่วงลับดับขันไปแล้วทำบุญอุทิศให้แล้วก็ขออโหสิกรรมต่อกันหมดหนี้เวรหนี้กรรมกันแล้วนะครับ ก็จะหมายถึง การขยับขยายภาระหน้าที่การงานที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นนะเป็นอย่างนั้นนะครับได้ซึ่งทรัพย์สินมรดก บ้านเรือนที่ดินแต่บางอย่างก็จะได้จากการจากไป สำคัญที่พื้นดวงชะตาว่าใครจากแต่ละคนนะ พฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวภพปัตตนิเรื่องของความรักนะครับแล้วก็เป็นดาวภพพันธุเรื่องของครอบครัวกิจการบ้านเรือน พอมาอยู่ในภพมรณะราชาโชคเนี่ย ก็จะหมายถึง การได้ทรัพย์สินมรดก จากคนที่รัก นะครับเกื้อหนุน ราชาโชคไม่ต้องขอเดี๋ยวมาเอง เนี่ยเรียกว่าคนอื่นเกื้อหนุน แต่ในอีกความหมายหนึ่งดาวปัตตนิมามรณะ แล้วก็เจอพระเกศก็ตามอายุไขบางคนก็จะได้ห่างไกลกัน นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็พากันสืบชะตาอายุนะ ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยกับเรื่องของคู่ครองนะ พากันสืบชะตาอายุอย่างไร ปุตตะอริปัตตนิมรณะแนะนำให้ไถ่ชีวิตโคกระบือที่กำลังตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่ แล้วก็อุทิศส่วนบุญนั้นให้แก่ลูกหลานบริวารสัตว์ทั้งหลายที่ตนเคยทำร้ายทำลาย เคยติดค้างเป็นหนี้เป็นสินหนี้เวรหนี้กรรมใครอยู่ก็ตาม ก็อุทิศบุญนี้ชดใช้เขาร่วมกับคู่ครองตน แล้วก็ขออโหสิกรรม ก็เป็นการสืบชะตาอายุตัดเวรตัดกรรมนะครับ แล้วความสุขความเจริญก็จะมีมาวิถีแห่งกรรมมาแบบนี้ แต่หากใครยังใช้ชีวิตอยู่อย่างประมาท มัวแต่แย่งคู่ กันพิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่แย่งที่กันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ เนี่ยดาวเข้ามาพบพันธุแทนที่จะเกื้อหนุนญาติพี่น้อง นะก็มีแต่เถียงเอา เรื่องที่เรื่องทางเบียดบังกันไป แล้วก็ลูกหลานบริวารอยู่อย่างไรมิสนปล่อยให้เจอปัญหาอุปสรรคไม่เป็นที่ปรึกษาไม่ช่วยแก้ไม่ช่วยป้องกัน นะครับตนก็จะรับซึ่งคดีความ เพราะเหตุแห่งลูกหลานบริวาร และทรัพย์สมบัติอันใดมีก็จะเอาไปทำให้สิ้นสูญอีกทั้งจะเกิดความพลัดพรากห่างไกลจากคนที่รักและสิ่งของที่ครอบครอง คนละเรื่องจากที่แปลเมื่อครู่เลยนะครับหากใครเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็จะได้รับในฝ่ายที่ดีดังความหมายที่ว่า มาส่วนใครที่อยู่ด้วยความ ประมาทและขาดสติ ก็จะเป็นช่วงที่ จะต้องรับผลแห่งกรรมนั้นก็เริ่มตั้งแต่เดือนมกรานี่แหละ ภาระหนี้สินและคดีความ ที่จะต้องรับเข้ามา อีกทั้งจะพึ่งพาอาศัยใครก็มิได้แม้แต่คนที่รักก็หนีห่างไปอย่างนั้นนะครับ เนี่ยก็จะแปลในสองความหมายแปลทั้งดีและร้ายเป็นไปได้ทั้งสิ้นแต่จะดีจะร้ายอย่างไรให้ดูที่พื้นดวงชะตาแต่ละท่านแต่ละคนนะครับแต่ว่าพอเริ่มต้น ปีส่งท้ายปีก่อนดาวแห่งโชคลาภผลเนี่ยดีนะครับ ดีอย่างไร ดีตรงที่ว่า พระจันทร์เข้าเป็นเกษตรเริ่มเข้าตั้งแต่วันนี้แล้ว 2 ทุ่มกว่าๆเนี่ย เข้ามาได้วรโคตซะก่อนนะครับแต่กว่าจะถึงวันที่30พระจันทร์ก็กำลังจะย้าย แต่เป็นเกษตรอยู่ที่ราศีกรกฎณวางมาอยู่ที่ภพปุตตะนะครับก็มีโอกาสได้โชคลาภผลจากลูกน้องลูกหลานบริวาร มีลาภลอยจงดูพระจันทร์จร นะจงดูพระจันทร์จรแล้วก็ปี 2567 เนี่ย วันที่ 8-9 เมษาเกิดสุริยคราสที่ภพปัตตนิ แล้วก็ในช่วงปลายปีนะครับช่วงต้นเดือนตุลา ก็จะเกิดสุริยคราสอีกรอบกลุ่มลัคนาที่ราศีกัน เพราะฉะนั้น ย้อนกลับไปดูที่ได้ไลฟ์บรรยาย ดาวใหญ่ๆโคจรตลอดทั้งปี 2567 และเร่งแก้เคราะห์แก้เคล็ด และเสริมดวงชะตาจากพ้นผ่านทุกโศกโรคภัยมีแต่ความสุขความเจริญ